และที่สำนักของศิษย์เวลานั้นจะนำพลาเต็มแต่งแล้วไปด้วยแสงสว่าง พระโคดมบรมครูผู้รู้ทางแจ่มกระจ่างภาคเพียร แล้วบัดนี้เรียนอาคม สมาธิที่ต้องสองแต่เที่ยงจึงหลีกเลี่ยงภาวนา บัดนี้สร้างอาสม เป็นละพาศิษย์ข้างแค่แลนะชมมาศึกสมศึกษาวิชาการ แล้วรุ่งตอนเช้าแล้วเป็นละข้าวมากราบไหว้ นี่แหละที่สำนักของพ่อ ก็มีสานุศิษย์ด้วยกันทั้งหมดสี่คน ไม่ได้เล่นดีกับผึ้งนี่แล้วกู <laughs> น่าร้องเพลงพุ่มพวงคืนนี้ตายโหง เพลงอะไรเหรอ โลกของผึ้ง <laughs> อย่าเล่นแล้ว อามาเท่านี้พอแล้ว จีดจีนร้อยกูเด็กเดียว ผึ้งไม่เข้า เหยียดแหม่มเข้าหน้ากูเป็น เมาจีนเลย <laughs> มึงแลตัวไหนยังบินได้ พาปล่อยหน้าโรงโนรามั่งไป เจ้าเจยโนราตูนสักทีวะที เหียบเดี๋ยวที่กูสอน เดี๋ยวค่อยสอนเหลาตะ สอนแล้วแกผึ้งหมากๆ อยู่แล้ว เอาเลยลูก สานุศิษย์ในวัดของอาตมานี่มีด้วยกันทั้งหมดสี่คน นั่นก็คือเพ็ญนภา นายยอดทอง นายแก้ว แล้วก็นายเฉย คราวนี้ก็ว่าลูกรากฐานของบ้านคืออิฐและปูน รากฐานของชีวิตนั่นคือการศึกษา คราวนี้บางคนนี่พ่อพร่ำสอนภาวนาไม่ฟัง ไม่รู้จักกับธรรมะ บางคนปล้ำแต่ไอ้เล่นแต่ปลากัดมานั่งแหลงกันในวัด ไม่ได้แหลงเรื่องธรรมะ คราวนี้ศิษย์ของพ่อ พ่อสามารถฟันธงการันตีลงได้เลยว่าวัดของพ่อศิษย์ฉลาดด้วยกันคนเดียวแล้วโง่อยู่สามคน คนที่โง่นั้นนะว่าไม่ใช่กูแหละ อันถ้ามึงไม่โม่กะกูมาโม่ไหม กันถ้าหลวงทองไม่โม่ บ่าวแก้วไม่โม่กะกูมาโม่ไหม ท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ว่าพรือลูก ที่ท่านอาจารย์บอกว่าศิษย์ในวัดของอาจารย์ฉลาดอยู่คนเดียว โง่เสียสาม เพนไม่ถามว่าใครโง่ แต่เพนจะถามว่าใครล่ะคะอาจารย์ที่ฉลาดนะ ก็เธออะไรเพ็ญนภาคือศิษย์ที่ฉลาด พังเข้าแล้วครับท่านผู้ชม ใช่อะ โม้สามตัวตรงไม่ลงใครแล้วครับ ใครโม้อะ กูแล้วเลย ไอ้ที่กูโม้แต่ว่ากูโม้ กูแกล้งโม้นี่ ยังกันแกล้งโม้ กูนี่แหละแกล้งโม้ ไซแกมึงได้แกล้งโม้อะ ไม่แกล้งโม้พรือ ไม่เคยเห็นวัยรุ่นเขาแหลงกันเนอะ วัยรุ่นแหลงว่าพรือ รักนะเด็กโง่ บ้า รักนะเด็กโง่ ไอ้เปรตหว่า วันนี้พ่อจะถามปัญหาธรรมะ ใครตอบไม่ได้วันนี้แหละ กูไม่ให้กินข้าว ข้าวเติ้นเนอะ ข้าวชาวบ้านให้มานี่ถึงมาทำเช้า โอ้ย เปรตเชื่อไอ้เฉยแล้วนั่น พ่อหลวงในวัดนี้กูนับถือทุกรูปเลย แต่ว่าพ่อหลวงนี้กูไม่นับถือ ไซอะ วันก่อนวิ่งเฉียงกู เรื่องไรได้วิ่งเฉียงมึงอะ ไอ้กูไปเขียนต่ออีกเดียวแค่ในหน้าตู้พระนี่ เขียนต่อพรือ แค่หน้าตู้พระมันเขียนพุทธังเอากะตังมาใส่ตู้ ธัมมังเอากะตังมาใส่ตู้ สังฆังเอากะตังมาใส่ตู้ กูเขียนต่ออีกเดียวโกรธกู มึงเขียนว่าพรือ เจ้าอาวาสไม่อยู่ ทุบตู้เอากะตังมา ถ้ากู กูมาโกรธ จะกูเชือดคอเลยครับกู หยิกควันกูแค่ตาย พ่อจะถามว่าดีสามงามสองคืออะไร ปัญหาแล้วพ่อจะถามไปทีละคน ดีสามคืออะไร ใครตอบได้ยกมือขึ้นลูก เบื่อแย่งกันพอดี แม่ขอแค่กูตอบได้ ไอ้ทองเอาชาติไปแล้ว ดีสามคืออะไร นายยอดทอง ตอบให้เพื่อนได้ชื่นใจสักทีว่ามึงนั้นฟังธรรมะ ดีสามคืออะไร นายทอง ดีสามคือ ดี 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 ปูนตราเสือครับ แหม เดี๋ยวกูซัดกับไม้เท้าได้ตายเลย เอามาแต่ไหน เห็นกลางโฆษณาปูนเสือมันเขียนอยู่ แหม ดีสามคือดีทางกาย วาจา แล้วก็จิตใจ ไอ้เปรตเออ ไม่ใช่ดี ดี ดี ปูนตราเสือ ฟังไว้มั่งนะครับ เอาต่อไป งามสองคืออะไร ไอ้เฉย บ่าวแก้วนั่งอยู่คนหนึ่ง แกต้องมาถามกูก่อน กันแล้วปล้ำไม่รบแต่กูคนเดียวนี่ งามสองคืออะไรนายเฉยบอกมา งามสองคือ งามแสงเดือนมาเยือนช่องนา งามใบหน้ามาโชว์วงรำ เราเล่นละกันเพื่อสนุก เรื่องทุกข์ให้วายระกำ เอาเรามาเล่นศรรำเพื่อสามัคคีเอ่ย ไอ้ไหรอะ ไม่ กูร้องเพลงไปเพื่อกูนึกไปกัน อ้าว อย่ามัวร้องเพลงนะ งามสองคืออะไร ตอบไปเฉย งามสองคือ งามนอกงามในครับ ถูก ไอ้ไหรก็ว่าถูก เฮ้ว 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 โอ้ ขึ้นซอยอะ กูดมดมหมดนี่ยังถูกเลย อ๋อ คราวนี้งามภายนอกทำพรือเพ็ญนภา งามภายนอกคือการตกแต่งร่างกายให้สมกับวัยสมกับฐานะ ให้มีมารยาทดูอ่อนหวานเจ้าค่ะอาจารย์ ถูกต้องลูก คราวนี้การทำความสะอาดภายในทำพรือนายแก้ว ช่วย เพื่อช่วยพี่หลวงตะ ทำความสะอาดภายในทำพรือ ช่วย เฮ้ย มึงดมถูกแรกเดียวนี่ ช่วยดมให้กูกันทีวะ ทำความสะอาดภายในทำพรือช่วย กินแฟ้บ ทำพรือก็ กินแฟ้บ กินไฮเตอร์ก็ได้ กินซันไลต์ก็ได้ ทำพรือก็ กินโอโม่พลัส นายแก้วทำความสะอาดภายในทำพรือลูก กินแฟ้บว่าละ แหม ถูกแน่นะ เออ ทำความสะอาดภายในทำพรือลูกนายแก้ว กินแฟ้บครับ บ้าแล้ว กินแฟ้บมันได้ตายขึ้นเลย แหม ปล่อยเชื่ออย่างนั้น แหม กินแฟ้บอย่างเดียวมาสะอาด ไม่ต้องกินเครื่องซักผ้าก็ไปซักเครื่องกัน แหม การทำความสะอาดภายในคือการฟังธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่ชโลมจิตใจมีธรรมะ ไม่มีการคิดเบียดเบียนให้ร้ายผู้อื่น นั่นคือการทำความสะอาดภายใน ใช่กินแฟ้บแต่เปรตเออ ไอ้นี่แหละกูซัดกับไม้เท้า ซัดมากับซัดหลบ แล้วควายนี่ไม่รังนอน หรือแหล่ปลากัน พี่ทอง พี่แก้ว พี่เฉย แล้วก็อาจารย์ก็ชอบทะลึ่งอยู่เรื่อยเลย อาจารย์เจ้าค่ะ วันนี้เพ็ญนภาอยากจะถามประวัติของเพ็ญนภา เพ็ญไม่เคยรู้มาก่อนว่าเพ็ญเป็นลูกเต้าเหล่าใครมาจากไหนเลยค่ะท่านอาจารย์ เอาแล้ววันนี้พ่อจะบอกความจริงกับเธอ แท้ที่จริงแล้วเธอไม่ใช่คนธรรมดาลูก ใช่ครับ น้องเพ็ญนภา เธอไม่ใช่คนธรรมดา เธอเป็นคนพิเศษ เพราะเธอสามารถใส่ไข่ได้ครับ อีแม่ แหลงเรื่องอุบาทว์ได้แหลงหว่างขาเนี่ยเปรตทอง อบต. หักคอสักทีมึง หยุดละตะนายทอง อุ้ยบอกว่าเพ็ญนภานี่เธอนี่บุญมีแต่ว่ากำบังลูก บุญมีแต่กำบังไง อาจารย์ช่วยอธิบายให้หนูเข้าใจด้วยค่ะ เธอแท้จริงเลยเป็นเชื้อเจ้าพระมหากษัตริย์ที่พระนครช่องลม บัดนี้พ่อของเธอถูกยึดราชบัลลังก์ด้วยจอมยักษ์กัสกัน จอมยักษ์กัสกันมันทำการปฏิวัติพ่อเธอ ณ ขณะนี้พ่อเธอยังมีชีวิต เธออายุ 20 ปีเมื่อใดจะไปช่วย วันนี้หนู 20 ปีแล้วอาจารย์ ถูกต้อง วันนี้เธอ 20 ปี พ่อตั้งใจจะบอกเรื่องราวนี้ในวันนี้ แท้ที่จริงแล้วเธอเป็นบุตรกษัตริย์ เธออยู่ในวังลูก พี่ทอง จริงๆ แล้วน้องอยู่ในวัง พี่ทองก็อยู่ในวังมาเหมือนกัน พี่ทองก็จะเปิดเผยตัวเองในวันนี้ว่าพี่ทองก็ไม่ใช่คนธรรมดา พี่ทองก็อยู่ในวัง พี่ทองถูกการปฏิวัติ ไม่ครับ ของพี่ทองไม่ได้ถูกการปฏิวัติครับ แต่พอดีว่าน้ำท่วมช่วงนั้น ถึงคราวนี้วังมันน้ำท่วมครับ พอวังน้ำท่วมคราวนี้พี่ทองลอยคอครับ พอพี่ทองลอยคอถึงคราวนี้พี่ทองถึงมาเกิดอยู่กลางถนนครับ คราวนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านก็เอาเชือกไปรัดปาก เอาเชือกไปรัดหางครับ พี่ทองจะจากวังไหนล่ะพี่แก้ว วังบอระเพ็ด จังหวัดเพชรบุรี ฮีมา ว่ากูเป็นเข้แหละเปรต พี่ทองเคยเป็นอะไรมาก่อนนะจ๊ะ ก่อนหน้านี้ก่อนจะมาอยู่วัด เป็นฟิลิปปินส์ครับ เป็นอะไรนะ ฟิลิปปินส์ครับ อะไรอะฟิลิปปินส์ เห็นเขาร้องเพลงกัน ศิลปิน เออ นั่นแหละศิลปินนั่นแหละ เย็ดแม่งฟิลิปปินส์เหรอ เห็นไม่เป็นเวียดนาม ไม่เป็นยูเครนนะ เพื่อนวางระเบิดให้ตายโหงไอ้สักที โอ้ พี่ทองร้องเพลงได้ บายบายครับ พี่ทองชอบเพลงแนวไหนเหรอจ๊ะ ได้เพครับ ลูกทุ่งเอ๋ย ลูกกรุงเอ๋ย เพลงไทยเดิม เพลงสำปลิงนี่ร้องได้เพครับ เพลงอะไรก็ เพลงสำปลิง สำปลิงเนาะ แค่วัยรุ่นร้องกันนั้น ซาซิ่งไอ้เพลงเดิมไม่ใช่สำปลิง แหลงผิดเพ พี่ทองชอบเพลงลูกทุ่งครับผม ก็ว่าการฟังเพลงลูกทุ่งจบหนึ่งเพลงเหมือนได้ฟังนิยายจบหนึ่งเรื่อง ยังไงอะพี่ทอง โอ้ เพลงแต่แรกมีความหมายน้องแล สายัณห์ สัญญาแต่งออกมาเพลงดังเกือบตาย เพลงอะไรอะ หลงรักลูกสาวผู้การ ร้องไงอะพี่ทอง เกิดมาจน ทุกข์หรือทนหนอพลตำรวจ เรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้อวด พลตำรวจบุญน้อยด้อยค่า กลุ้มใจนัก ผมหลงรักลูกสาวผู้การ เธอเดินผ่านผมยามทุกวัน เก็บไปฝันเสียจนงมงาย น้องแล น้องแล หลงลูกสาวผู้การ เก็บไปฝันจะ เพลงมันเหมือนนิทาน น้องแล สุริโยละยามาโซละทยาละเอ้ยกาจะกลับคืนรัง คิดถึงคู่ละที่เคยอยู่กิน เอาคิดถึงถิ่นแห่งความหลัง คิด น้องแล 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 แต่ละบทเพลงมันส่อความหมายได้หมด เพลงนายโยไม่รู้อะไร มาถึง ดาดีโดละดีโดดีดงละมันเต้นละบ่ตรง มันลองอาโตลองตองเต้นโดดีดง ดีโดดีดงละมันเต้น น้องแล น้องแล มันผิดกันกับแต่แรก แม่นแต่แรก พรเอ๋ยพร เดี๋ยวนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คนบ้านไกลขอมาอาศัย อย่าได้ตัดรอน เพลงนายโยได้ มาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ จึงเลยไปอยู่ปี้ เพลงแต่แรกมันมีความหมายครับ แต่ว่านักร้องลูกทุ่งหญิงเบอร์ดอกทองเพ เอาลาว เคยไอ้เชื่อนักร้องหญิงดอกทอง มาตั้งแต่รุ่นแม่มันนู่นแหละ มาเคยเห็นไหมเพลง ห่อให้ด้วยนะ ห่อให้ด้วย ลูกใครหลานใครเหล่านี้ ลูกใครหลานใครเหล่านี้ หล่อๆ ช่วยห่อให้ด้วย เพื่อคนหญิงเดี๋ยวนี้เห็นผู้ชายเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยหมดแล้ว อีกตัวก็ลากูเกลียด เชฟบะ คุณชอบไหมคะ ไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน ไหน ไหน ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนา เอว 26 อก 35 หน้าผากโหนกนูน เคยหนองพูนพี่คงรู้ดี กับกู ไอ้เคยน้องพูนเนี่ย พอหนังแหลงหาว่าหนังหยาบ ศิลปินแต่ละคนมาใส่กางเกงในบุปีฮิตมาปีเต้นอยู่ เคยอะ ไอ้ไรก็ไอ้ชื่ออะไรก็ไอ้แกชื่อมันลิ้นจี่ ไอ้ไร ไอ้นักร้องแกว่าเลิกคุยทั้งอำเภอ ลิลลี่ ลิ้นจี่นั่น ไม่จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแหลงกับใคร จะมอบให้เธอหมดทั้งใจก็แก่เธอ ฉันจะเลิกคุยทั้งอำเภอ คนหญิงอาจไหม แม่มแหลงคนชายทั้งอำเภอ แต่บ้านกูก็เรียกลูกอีกะหรี่ แล้วมาปีปิง อย่างตัวก็แล้ว เคย อีจ๊ะคันหู เพลงไอ้เหรอ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจี๊ดคันอยู่ข้างใน คันหูทีไรขนลุกขนชัน อีตายเยอะ อีตายเลยเด้ เพลงคันหูเลย แต่ว่ามือเขาแกะ หยุด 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 กูเข้าใจ ใช้ในวัดในวาแล้วกูด่า เอาหาย แล้วมึงชอบเพลงไหร เพลงสตริง เดี๋ยวนี้เพลงสตริงดังๆ เพลงเม่น เพลงสตริงอีสานอินดี้แล้วชาติหน้าควัง เพลงไอ้ไหรอีสานอินดี้ ฮักกันมาแต่โดแล้ว บ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ถามมีแต่ขี้ไงแล้ว จั่งใดคือมาเป็นหลายต่าง 10 สิห่าว หรือ 20 สิห่าง สิจับมือกะละอย่างวัดสลัว เสียงใช้ได้ครับนักร้องสตริง แต่ว่ารื้อปากออกตากสักทีนะ ปากมิ่นมันหัวส้วม นักร้องหญิงอีสานกูชอบอยู่คน ใคร ลำไย ไหทองคำ เพลงเหรอ กูรู้ว่าเด็กนี้มันลำบากมาก่อน พรือก่อนมันมาเป็นศิลปิน มันต้องเที่ยวทำงานก่อสร้าง มึงรู้พรือ ไม่รู้พรือมันบอกได้เพลง เพลงไอ้ไหร เพลงไอ้นั่นแหละ ผู้สาวขาเลาะไหมนะ น้องเป็นผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียน บ่ได้ขยันหมั่นเพียร ปากกาสิเขียนยังเวียนหมู่ การบงการบ้านว่าเคยมี ข้อสอบที่ออกจั่งใดยังบ่ฮู้ แต่ที่รู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวาน นั้นเป็นบุญบันดาล ไอ้เนี่ยมันบอกว่ามันทำก่อสร้าง บอกว่าพรือ อันนั้นมันบอกตรงนั้นเลยว่า ซ่อมเบื้องอยู่เดิน ไอ้ไรก็ซ่อมเบื้องอยู่เด้อ ซ่อมเบื้องไอ้เปรตเด้อ ไม่ใช่ซ่อมเบื้อง อ๋อ อัน กูนึกว่าซ่อมเบื้องอยู่วะ อ๋อ บ้าไป ไหนร้องให้ฟังสักเพลงดิ สตริง เออ ลองแลสักเพลง พี่น้องตบมือ ร้องสตริงให้ฟังสักเพลง กรีดหน่อย แม่เฒ่ามึงไปฮะ ไอ้กรีดอยู่แต่แม่เฒ่า ไหนลองแลทีเพลงสตริง ดูคอนเสิร์ตมา กลับมาที่บ้านดูตัวเรานะ อาจจะชมตัวเราเองจนเกินไป ใครนุ้ยก็ยังไม่หล่อเท่าเรา หนังศักดิ์อีกคน ขี้เหร่เหลือเกินถ้าเทียบกับเรา อีกน้องดงน้องเดียวอะไรนะเฮ้อ นั่นก็ยังไม่หล่อเท่าเรา กูก้องฟ้าว่ายังมีใครอีกคนที่น่าจะดัง บอกทั่วซอยว่ายังมีเราอีกคนที่น่าจะดัง ค่อยหนังหนูเพียว พอ พอ ก้าวไหลเองปีกูแลแล้ว ไปเถอะเธอ เดินทางปลอดภัย แพ้พระชนะมาร เธอจะไปในอย่างนี้ไม่ได้ จะต้องปลอมเปลี่ยนร่างกายเป็นผู้ชาย เข้าไปในเมืองยักษ์ เธอปลอมตัวเป็นศิลปินลูก นมัสการลาเจ้าค่ะท่านอาจารย์ แพ้พระชนะมารลูกเออ เออ ไป โม่มึงตามน้องไปนก ครับ ก่อนไปก่อนเลย ขอคาถาอาจารย์สักนิดกัน ซอย ผมคนศัตรูมากนี่ อ๋อ มึงคนศัตรูมาก ครับ เอาแต่คาถากับกูไม่ติกี่จิตไว้ใส่กับลูกศิษย์ลูกอะ ครับ ว่าตามลูกนะ ครับ คาถากันปืนลูกนะ ครับ พุทธังกันปืน ธัมมังกันปืน สังฆังกันปืน ถ้ามันยิงกูยืน ลูกปืนไม่ถู ถ้ามันยิงกูไม่อยู่ ไม่ไปถูที่กูยืน ท่องและปฏิบัติจำให้ได้ลูกนะ ไม่ใช่ให้เฉพาะมึง โม่หน้าโรงกี่คนกูให้หมด ครับ ไหนลองว่าแลที พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ไอ้โบนั้นกันปืน โม่เนย พระศรีรัตนตรัยใครก็ใส่โบ เราไม่รู้ บอกกับกูปลักปลัดกุด หายเปรตนี่เฉย ท่องเลย พุทธังกันปืน ธัมมังกันปืน สังฆังกันปืน ถ้ามันยิงกูไม่ยืน ลูกปืนไม่ถู ถ้ามันยิงกูไม่อยู่ ให้ไปถูที่กูยืน นั่นเบื่อตาย อันตายเลยไอ้ทองนั้น ท่องไม่เลยที่เบอร์ตายอยู่สักรอบนั่น ตรงไหนวะ พุทธังกันปืน ธัมมังกันปืน สังฆังกันปืน ถ้ามันยิงกูยืน ลูกปืนถู เอาตาย ถ้ามันยิงกูไม่อยู่ ให้ไปถูที่กูยืน นั่นเบอร์ตายเป็น นั่นเบอร์ อ๋อ เอา ถ้าท่องปฏิบัติได้ กูให้ศัตรูเอาลูกศูนย์มาสัก 100,000 นัด ให้ยิงถูกมึงไม่เกิน 10 นัด เขตหลบตะพ่อหลวง แหมถูกสองนัดก็ตายโหงไม่ทันอยู่แล้วนี่กู บ้าๆ ไม่ว่างวันนี้กูมาเผากุฏิโยนเสียแล้วก็เปรต ลาเลยอาจารย์เนอะ เออ ไปอะ อย่าเที่ยวไปแวะแลโนราอยู่แล้วนะ พาขึ้นนี่ใจแล้วนะ ไอ้ไรก็พาขึ้น ไอ้ไรพาขึ้นนะลูก หม่ำพาขึ้นดิ อมได้เรื่องในออกอัน ว่าบทลาอาจารย์สักนิดกัน ผมฐานะหนังเก่า อ๋อ มึงเป็นหนังกัน ครับ หนังไร หนังแก้ว 42 น้อย ปะ หนังแก้วได้ตั้ง 42 น้อย อ๋อ น้อยเดียวดังไม่ทันผม 42 น้อยดังหวาเพื่อน ไหนครับบทเลยที ชื่อหนังไรก็ หนังแก้วเสียงก้องครับ อ๋อ หนังแก้วเสียงก้องครับ ไม่ใช่ เขาเรียกหนังแก้วเสียงหมานี่ มึงหยุดทำเต้าสักเรื่องได้ไหมเจ้ ไม่ได้ดังกับมึงเนี่ยกู ไหนว่าเลยทีลูก หนังแก้วเสียงก้องครับ เออ ไม่ใช่แก้วเสียงหมา ไม่ใช่ครับ ว่าเลยที โมงครับ โมง โมง แล้วนมัสการกราบลาบัดนี้ตานักศิษย์อาจารย์ อย่าโอนเลย ยอดมิ่งมิตรกราบวัดวาบัดนี้ตาฤๅษี ไอ้เร้ย ลูกคอครับ อ๋อ บัดนี้จะกราบลาตามุนี ลาอีกทีเข้าไปพระนาอาจารย์ เย็ดแม่ม กูบอกแล้วว่าแก้วเสียงหมา ว่าหมากวัดกันเตือนวัด แล้วมึงอะเป็นไรมั่งอะ ไม่เป็นไร เป็นอย่างเดียว เป็นไร เป็นตุ๊ด ไอ้บ้าเปรต กูทำให้เสียปลาสักที งอและนมัสการกราบลาตานักศิษย์ ยอดมิ่งมิตรข้าบัดว่าวันนี้ตาฤๅษี ตั้งใจประกอบกรรมทำความดี ช่วยบิดรกับชนนีขณะนี้ให้ปลอดภัย เอาแล้วมาปลอมเปลี่ยนร่างกาย แล้วไม่เข้าถึง เราจะไปในร่างกายนี้ไม่ได้ จะต้องปลอมร่างกายเป็นผู้ชาย ไปในนามของศิลปินที่เมืองยักษ์ ยังไม่ได้จับตามัน มีโอกาสเมื่อไหร่จะฆ่ามันเพื่อช่วยเสด็จพ่อและเสด็จแม่ ต้องไปอย่างนี้ มาปลอมตัวเปลี่ยนกายไม่เข้าถึง หวนคะนึงภาพหลังยังมองสี ให้ขึ้นชื่อคุณค่าวีรสตรีแล้วตั้งอีกทีน้องเพล เพื่อตาเลี้ยงจะเห็นใจ แล้วตั้งอีกทีตาน้องเพล เพื่อตาจะเห็นใจ